สวัสดีเพื่อนๆชาววันอังคารทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สำหรับไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้นราชาถือเหรียญ เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกถึงความสำเร็จและก็ความมั่นคงในชีวิตค่ะ สถานการณ์ตอนนี้แสดงถึงช่วงเวลาที่ดี แล้วควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง แล้วก็สร้างอนาคตที่มั่นคงยิ่งขึ้นไปค่ะ การเงินนั้นเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ การเงินถือว่าคล่องตัวดี มีใช้จ่ายสบายๆ คุณมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ แต่ก็เป็นคนใช้เงินเก่งเช่นกันนะคะ หาได้มากก็ใช้มาก ช่วงนี้หากต้องพูดคุยเจรจาในเรื่องการเงินก็จะได้ผลดีค่ะ มีความน่าเชื่อถือ การงานเป็นไพ่ Temperance นะคะ คุณควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลในชีวิตการทำงานค่ะ หาสมดุลระหว่างงานและก็ชีวิตส่วนตัวให้มากขึ้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กร หรือว่าตำแหน่งงานที่ทำอยู่ ทำให้ต้องมีการปรับตัวในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ ไพ่สุขภาพเป็นไพ่สเตรนค่ะ ร่างกายแข็งแรง แต่อาจจะมีอาการเคล็ดขัดยอกจากการทำงานได้นะคะ ส่วนความรักเป็นไพ่เมจิกเชียนค่ะ คนโสดจะมีพลังความดึงดูดสูง จนเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาคุยหลายคน มักจะคบหาเผื่อเลือกไม่ลงเอยกับใครง่ายๆ เป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย คนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อย่าทำตัวน่าเบื่อจืดชืดนะคะ ควรออกสังคมไปพบปะผู้คน หรือหาอะไรทำที่แตกต่างจากเดิมบ้าง รวมถึงการสื่อสารความต้องการของตนเองให้อีกฝ่ายรับรู้อย่างตรงไปตรงมา อย่าปิดกั้นตัวเองค่ะ แล้วชีวิตรักจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ